บุพเพสันนิวาส กรรมที่หลายคนยินดีรับ และเนื้อคู่ห้าประเภทที่เราต้องประสบพบเจอ กราบสวัสดีท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าสู่กันฟัง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเราด้วย สำหรับเรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้เป็นเรื่องของ บุพเพสันนิวาสเป็นเรื่องของเนื้อคู่เป็นเรื่องของคู่กรรมคู่กัดคู่เวร ต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่มนุษย์เราเกิดมาทั้งชายและหญิงเมื่อเป็นเนื้อคู่กันก็จะต้องมาประสบพบเจอกัน การที่คนสองคนได้มาประสบพบเจอกันนั้น เรียกว่าบุพเพสันนิวาส คือการที่ คนสองคนตกลงร่วมกันตกลงปลงใจที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ทางพระพุทธศาสนาแล้วถือว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมเป็นคู่ที่ได้สร้างบุญบารมีมาด้วยกันเป็นคู่ที่สร้างกรรมทั้งกรรมดีและกรรมชั่วแล้วชาตินี้จึงได้มาอยู่ด้วยกันได้มาพบเจอเจอกัน แต่การที่คู่คู่หนึ่งนั้นจะอยู่ด้วยกันจนเป็นไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรหรืออยู่แล้วเลิกเลิกกันไปอยู่ๆแล้วไปหาใหม่ต่างคน ต่างมีคู่ครองใหม่นั้น สิ่งเหล่านี้ถ้าเราคิดว่าเป็นเรื่องเป็นเวรเป็นกรรมเป็นคู่กรรมแล้ว เราสามารถจะทำอย่างไรที่จึงเราจึงจะอยู่ด้วยกันได้ เราจะประพฤติตัวปฏิบัติตัวอย่างไรไม่ให้เป็นคู่กรรมไม่ให้เป็นคู่เวรไม่ให้เป็นคู่กัดคู่พยาบาทต่างๆเหล่านี้ วันนี้เรามีคำตอบว่าแต่ละคู่ที่อยู่ด้วยกันนั้นต่างคนอยู่ด้วยกันเป็นคู่ประเภทอะไรเป็นคู่ประเภทไหนอะไรจึงทำให้เรานั้นได้มาเจอกันเกิดเป็นบุพเพสันนิวาสในวันนี้ เรื่องของคู่บุพเพสันนิวาสกรรมที่หลายคนยินดีรับคำถามที่ว่าทุกคนต้องมีคู่หรือไม่คำตอบตรงๆก็คือไม่จำเป็น ถ้าจะถามว่าแล้วควรมีหรือไม่คำตอบก็คือแล้วแต่จุดมุ่งหมาย หากดวงชะตาพาคนสองคนให้มารู้จักกันและคบหาถึงขั้นแต่งงานอยู่กินกันนั้นมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ส่วนวันข้างหน้านั้นต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าคนคนนั้นคู่คู่นั้นจะอยู่ด้วยกันเป็นคู่อะไร บุคคลที่อยู่ในระดับที่สูงของวิวัฒนาการแล้ว และมีคุณสมบัติเป็นมนุษย์พิเศษจำนวนมาก ที่ไม่มีคู่ชีวิต เช่น พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ พระกัจจายนะ พระรัตปาล และพระลาหุนเป็นต้น แต่ละบุคคลเหล่านี้จะมีคู่ธรรมแทน เช่น พระสารีบุตรเป็นคู่ธรรมกับพระโมคคัลลานะ จะเกิดด้วยกันเกือบทุกชาติ เพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการปฏิบัติธรรม จนกระทั่งชาติสุดท้ายได้สำเร็จอรหันต์ในตำแหน่งอัครสวาวกด้วยกัน นับเป็นเพื่อนแท้อีกคู่หนึ่งในโลก หรืออย่างพระราหุลกับพระนางอุบลวรรณา หรือที่เราเข้าใจรู้จักกันก็คือกัณหาชาลีในอดีตชาติหนึ่ง เป็นคู่กรรมกันมักจะเกิดเป็นพี่น้องกันเกือบทุกชาติ เพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลการปฏิบัติธรรมของกันและกัน นับเป็นพี่น้องที่ยืนยาวอีกคู่หนึ่งในโลก บุคคลเหล่านี้ท่านไม่นิยมคู่ชีวิต เพราะว่ายุ่งยากไม่เป็นอิสระไม่เอื้อต่อความสงบจึงมีคู่ธรรมแทน บุคคลที่ควรจะมีคู่คือผู้ที่จะบำเพ็ญเพียรเป็นพระพุทธเจ้า บุคคลเหล่านี้จะต้องฝ่าความระกำลำบากนานาประการ เป็นสัตว์ทุกประเภท เป็นมนุษย์ทุกประเภท เป็นเทวดาทุกภพทุกชาติ เป็นพรหมทุกชั้น ต้องเคยอยู่เคยเป็นทุกอย่าง เพื่อที่จะได้รู้แจ้งแทงตลอดธรรมชาติอย่างโปร่งปรุ พระพุทธเจ้าเปรียบว่าผู้บำเพ็ญเพียรเพื่อเป็นพระพุทธเจ้านั้น เสมือนคนที่เห็นทะเลกำลังเดือด แล้วประสงค์จะว่ายน้ำฝ่าทะเลเดือดเพื่อไปช่วยมหาชน ณฝั่งที่ยังมองไม่เห็น ใครมีความกล้าอุทิศตนถึงเพียงนี้ จึงอาจบำเพ็ญเพียรเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าได้ และในการบำเพ็ญตลอดทางอันไกลกันดารยาวนานนั้น มักจะทรงเลือกคู่บารมี เพื่อจะคอยเกื้อกูลประคับประคองกันในการปฏิบัติธรรม หากจะถามว่าพระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญเพียรอยู่นั้น กับคู่บารมีของพระองค์ มีทุกข์ระหว่างกันบ้างหรือไม่ ก็บอกได้เลยว่ามี มีมากกว่าคนธรรมดาด้วยซ้ำ เพราะความผูกพันอันยาวนานจะฝังรากลึก เวลาสมหวังก็ดีใจลึกๆ เวลาผิดหวังก็เสียใจร้าวลึกเช่นกัน แต่คนที่จะเป็นคู่บารมีได้ จะต้องอุทิศชีวิตให้แก่กันและกันได้ และจะต้องมีอธิษฐานจิตกำกับทุกชาติไป ดังนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นจึงมักถูกคลี่คลายได้โดยไม่ยาก แล้วสำหรับคนทั่วไป ควรมีคู่หรือไม่ เรื่องนี้แล้วแต่จุดมุ่งหมายของแต่ละคน ถ้าท่านจะเอาดีเป็นผู้วิเศษก็ไม่ควรมี เพราะคู่จะบั่นทอนความผ่องใสของจิตของกันและกันระดับหนึ่งทีเดียว แต่ถ้าท่านจะเอาดีทางการปกครองเป็นผู้นำของชุมชน การมีคู่ก็เป็นไปตามธรรมเนียมของโลก ที่ทำให้ท่านไม่เบี่ยงเบนจากสังคมจนเกินไป สำหรับมนุษย์นั้นโดยทั่วไปที่ไม่ได้อธิษฐานเป็นคู่ตลอดกาล มักจะผ่านพบและมีความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามอย่างสับสน ชาติหนึ่งอาจจะเป็นคู่กับอีกคนหนึ่ง พออีกชาติหนึ่งไปเป็นคู่กับอีกคนหนึ่ง ชาติอื่นอาจจะไปเป็นคู่ของคนอื่นอีกเรื่อยไป ต้องเริ่มต้นเรียนรู้ทำความเข้าใจกันใหม่อยู่ร่ำไป ครั้นมาเจอคู่คนเก่าในชาติเดียวกันก็จะหลายใจ และมักมีปัญหาความซ้ำซ้อนตามมา อันเป็นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งสิ้น จึงทำให้เกิดคู่กัด คู่กาม คู่กรรม ตามแต่กรณีประเภทของคู่ จากความสับสนในความสัมพันธ์ และความสัมสอนของบุคคลที่มิได้มีคู่แท้ถาวร ทำให้เกิดคู่ประเภทต่างๆมาพัวพันในชีวิต กอบกับคู่ถาวรของบุคคลที่มีคู่บารมี หรือคู่กรรม จึงทำให้จำแนกประเภทคู่ต่างๆออกได้ห้าประเภทก็คือ หนึ่ง คู่กัด ก็คือคู่ที่ผูกใจเจ็บ อาฆาตพยาบาท หรือสาปแช่งกันไว้ คู่ประเภทนี้บางทีก็มาเป็นแฟนกัน บางทีก็มาเป็นพี่น้องกัน บางทีก็มาเป็นเพื่อนกัน บางทีก็มาเป็นคนที่รู้จักกันในฐานะต่างๆ แต่ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอะไร ก็จะมีความอิจฉาริษยา การแข่งขัน กีดกัน และทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เนืองๆ เช่นคู่ของพระพุทธเจ้ากับพระเทวทัต คู่ประเภทนี้จะมีประโยชน์ประการเดียวคือ ช่วยให้เราได้ฝึกความดีในท่ามกลางความชั่วนั่นเอง การแก้หรือขจัดคู่กัดเสียได้โดยเด็ดขาดสามารถทำได้โดยต่างฝ่ายต่างสำนึกถึงภัยของพยาบาทที่ทำลายความสุขและเป็นทุกข์ทั้งคู่ แล้วจะพยาบาทถอนคำอาฆาตเสีย ขออภัยและให้อภัยแก่กันและกัน แล้วปรองดองกัน คือเปลี่ยนจากความเป็นศัตรูมาเป็นมิตรเสียนั่นเอง สอง คู่กาม คือคู่ที่มีกามสัมพันธ์กันแบบสักแต่ว่าเสพกามกันไป ไม่มีเจตนาผูกพันหรือเจตนาร่วมชีวิตกัน การมีคู่ประเภทนี้อาจเกิดได้โดยกิจกรรม เช่น การเที่ยวโสเภณีหรือพวกฟรีเซ็กซ์ทั้งหลาย คู่ประเภทนี้เป็นเจอกันอีกในชาติใดๆก็จะมีใจกระสันเข้าหากัน แต่ไม่มีบุญหรือบาปรองรับ จึงไม่มีความสัมพันธ์ต่อเนื่อง และมักเป็นคู่ที่เข้ามารบกวนหรือทำลายความสัมพันธ์ของคู่ที่แท้จริงเป็นระยะระยะ ในลักษณะของคู่สัมพันธ์รูปแบบต่างๆ ซึ่งบางทีก็เป็นเหตุให้สูญเสียคู่ที่แท้จริงไป หรือแม้ไม่สูญเสียไปก็ทำให้อยู่กันไม่เป็นสุข เพื่อไม่ให้มีปัญหาแก่คุณค่าแห่งชีวิตคู่ จึงควรละคู่กามเสียให้พ้น สาม คู่กรรม คือคู่ที่ได้ร่วมทำบุญหรือบาปมาด้วยกัน ทำให้มีกรรมพัวพันกัน ต้องมาเกิดมีความสัมพันธ์กันในฐานะต่างๆ เช่น เป็นพ่อแม่ลูกกัน เป็นสามีภรรยากันบ้าง เป็นพี่น้องกันบ้าง เป็นครูอาจารย์กันบ้าง เป็นเพื่อนพ้องกันบ้าง เป็นคนรู้จักเกี่ยวข้องกันบ้างตามแต่กรณี ซึ่งในแต่ละชาติก็ไม่เหมือนกัน หมุนเวียนเปลี่ยนไปผัดกันไป เป็นชาตินี้อาจเป็นแม่เป็นลูกกัน ชาติหน้าอาจกลับกันสลับกัน เป็นลูกเป็นแม่กันอีก อีกชาติหนึ่งอาจจะเป็นศิษย์เป็นอาจารย์กัน ชาติถัดไปอาจจะเป็นเพื่อนกัน เป็นต้นคู่ แบบนี้จะดีหรือไม่ดี ขึ้นอยู่กับกรรมที่ร่วมกันทำมาดังนั้น ควรหมั่นทำดีทุกคนรอบข้าง และสร้างกรรมดีร่วมกัน โดยพยายามหลีกเลี่ยงการทำเลวต่อกัน และไม่ร่วมกันทำความเลวใดๆ ผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายในชีวิตจะได้ดีต่อกัน ซึ่งจะเป็นการสานสร้างความสัมพันธ์อันอบอุ่น มั่นคงให้เกิดขึ้นได้ สี่ คู่ธรรม คือคู่ที่ตั้งจิตอธิษฐานที่จะปฏิบัติธรรมร่วมกัน เกื้อกูลแก่กัน ซึ่งบางชาติอาจเกิดมาเป็นเพื่อนกัน บางชาติอาจเป็นพี่น้องกัน บางชาติอาจเป็นพ่อแม่ลูกกัน บางชาติอาจเป็นอาจารย์กัน เป็นศิษย์กัน บางชาติก็อาจเป็นสามีภรรยากัน ถ้าเป็นสามีภรรยากันก็จะมีความเป็นกันเองเสมือนเพื่อนมากกว่า จะเป็นสามีภรรยาทั่วไป และบางคู่แต่งงานกันแล้วก็ไม่เสพการกันเลย อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนปฏิบัติธรรมกันไป ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่สะอาด คู่ประเภทนี้จะสนิทใจและไว้วางใจซึ่งกันและกัน ไม่ทำร้ายทำลายหรือเรียกร้องอะไรจากกัน มีแต่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันเท่านั้นเอง ห้า คู่บารมี คือคู่ที่อธิษฐานจะบำเพ็ญบารมีร่วมกัน เผชิญสุขเผชิญทุกข์ร่วมกัน คอยประคับประคองปรองดองกันให้ถึงเป้าหมายสูงสุดอันแสนไกล คู่บารมีจะมีหลักลักษณะที่เป็นเพื่อนแท้ที่ยอมตายให้แก่กันและกันได้ มีความเสียสละสูง มีความถาวร จะพบกันเกือบทุกชาติไป บางชาติก็อาจได้อยู่ด้วยกัน บางชาติก็อาจมีปัญหาไม่ได้อยู่ด้วยกันตามแต่กรรม แต่ก็จะเกื้อกูลกันทุกชาติไป คู่ประเภทนี้จะมีความผูกพันล้ำลึกเข้าใจกันดี ความรักของคู่ประเภทนี้จะสะอาดจริงใจเชื่อถือได้ แต่ก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆบาง ตามประสาคนที่จิตใจยังไม่บริสุทธิ์นั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ ถ้าคู่ครองของทุกคู่นั้นเข้าใจเรื่องของกฎแห่งกรรม และก็รู้จักการสร้างบุญสร้างบารมีที่ถูกต้องและได้ผลนั้น และรู้เท่าทันพยายามที่จะสำรวมทั้งกาย วาจา ใจด้วยแล้ว ชีวิตคู่นั้นก็จะยิ่งเปลี่ยนแปลงได้อย่างน่าอัศจรรย์ ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้สอนเรื่องการของรัก การครองเรือน การครองธรรม ที่มีคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง แนะนำว่าให้ทำสี่อย่างนี้ หนึ่ง สัจจะ แปลว่าความจริง การมีสัจจะก็คือการพูดความจริงกับคู่ครอง การบอกเรื่องราวความจริงไม่โกหกกับคู่ครอง เมื่อเราพูดความจริงไม่โกหกกัน การครองเรือนนั้นก็จะสามารถทำให้ต่างฝ่ายไว้เนื้อเชื่อใจกัน ก็จะอยู่ด้วยกัน สามารถครองเรือนกันได้ ตราบนานเท่านาน ข้อสอง ทะมะ ตามความหมายตรงๆแล้ว ทะมะ หมายถึงการฝึก การฝึกนี่ก็คือการฝึกให้เกิดความเจริญก้าวหน้า ให้เกิดการพัฒนานั่นเอง เพราะคนเรานั้น จะมีความเจริญก้าวหน้าได้นั้น ก็ต้องเกิดจากการฝึกเพียรพยายามนั่นเอง สาม ขันติ แปลว่าความอดทน การใช้ชีวิตคู่นั้นต้องใช้ความอดทน ต้องมีขันติเป็นอย่างสูง เพราะว่าการที่คนสองคนมาอยู่ด้วยกัน และจิตใจแต่ละคนนั้นก็ต่างที่มาไม่เหมือนกัน ดังนั้นความขัดแย้งความไม่ลงรอยก็จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน มีสิ่งเดียวที่จะสามารถประคับประคองชีวิตคู่ให้อยู่ยืนนานได้ยาวนานได้ก็คือการมีขันติก็คือความอดทน อดทนเพื่อที่จะอยู่ด้วยกัน อดทนในความแตกต่างของแต่ละคน อดทนในความที่ไม่เหมือนกัน ความคิดไม่เหมือนกัน เมื่อใช้ความพยายาม ความอดทน ปรับตัวเข้าหากันแล้ว ก็จะสามารถครองชีวิตคู่ได้อย่างยืนนาน สี่ จาคะ ก็คือการเสียสละ ชีวิตของคู่ครองนั้น การเสียสละเป็นสิ่งสำคัญที่สุด การเสียสละความสุขของตนเอง เพื่อให้คู่ครองนั้นมีความสุข จะเป็นการที่ทำให้คู่ครองนั้นสามารถอยู่ด้วยกันยืนยาวนานได้ การเสียสละเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตคู่ เพราะว่าความไม่เหมือนกัน ความที่แตกต่างด้านจิตใจ แตกต่างด้านที่มา ถ้าลำพังจะเอาแต่ความสุขของตัวเอง โดยที่เราไม่เสียสละแล้ว เอาประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง ความไม่พอใจความทะเลาะเบาะแว้งก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตคู่ แต่ถ้าหากเราเสียสละความสุขของเรา คิดถึงความสุขของคู่ครองของเรา คิดถึงเหตุผล คิดถึงสิ่งร้ายๆที่จะเกิดขึ้น หากเรามัวเอาแต่ใจตัวเอง สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ชีวิตคู่ของเรานั้น ยืนยาวและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนั่นเอง หากยังมีแรงปรารถนาที่จะมีคู่ครองต่อกันอีก ให้มีจิตใจที่เมตตาและเชื่ออยู่เสมอว่า กรรมดีจะเปลี่ยนแปลงเขาและเธอได้ ให้มันสร้างบุญแล้วก็อโหสิกรรม อุทิศบุญแผ่เมตตาให้กับคู่ครอง ต้องได้ผลดีกลับคืนมาแน่นอน อย่างน้อยก็กับผู้ที่ได้ทำความดี ขอให้มีความเชื่อและความศรัทธาอย่าหวั่นไหวในเรื่องของบุญกุศล เพราะบุญนั้นเป็นที่พึ่งได้จริงในทุกชีวิต สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ